สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากอรรถกถาชาดกนะคะ ชื่ออสังกิยชาดกค่ะ เป็นเรื่องที่ แสดงให้เห็นว่าการเจริญเมตตากรุณาเนี่ยมันนำความปลอดภัยมาให้ได้ยังไง
ครับ น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ในเรื่องที่มีอุบาสกท่านหนึ่ง
ใช่ค่ะ ท่านเป็นพระโสดาบันนะกำลังปฏิบัติธรรมเดินจงกรมอยู่คนเดียวเลย
แต่การปฏิบัติของท่านกลับช่วยปกป้องกองเกวียนทั้งขบวน
จากโจรตั้ง500คนน่ะโดยที่ท่านก็ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ
ครับ ซึ่งการคุยของเราวันนี้ก็จะมาเจาะลึกตรงนี้แหละครับ ว่าการรักษาตนด้วยธรรมะเนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับการรักษาคนอื่นได้ยังไง ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับ
ค่ะ เรื่องเริ่มที่อุบาสกท่านนี้เป็นชาวสาวัตถี เดินทางไปกับกองเกวียน
ครับ
พอตกกลางคืนคนอื่นเขาก็พักผ่อนกันไป แต่ท่านก็ไปหาที่สงบสงบที่โคนต้นไม้
เพื่อเดินจงกรมปฏิบัติธรรมตามปกติของท่าน
ใช่ค่ะ แต่คืนนั้นดันมีโจร500คนวางแผนจะมาปล้นกองเกวียนพอดี
อ๋อ ครับ
พอโจรมาถึงก็เห็นอุบาสกกำลังเดินกลับไปกลับมาอยู่ตรงนั้นพอดี
เลยเข้าใจได้ชัดว่าเป็นยามเฝ้ากองเกวียน
ก็เลยซุ่มรอก่อนกะว่าเดี๋ยวพอท่านเผลอหลับค่อยลงมือ
แต่ปรากฏว่าท่านอุบาสกเดินจงกรมไม่หยุดเลย
ตลอดคืนเลยค่ะจนฟ้าสว่างคาตา
พวกโจรก็เลยแบบอดรอไม่ไหวแล้ว ไม่ได้โอกาสสักที
สุดท้ายก็เลยต้องถอยหนีไปเอง ทิ้งอาวุธไว้เต็มเลยนะคะ ไม่ได้อะไรไปเลย
ครับ อุบาสกเองก็คงไม่รู้เรื่องเลยว่ามีโจรมาซุ่มอยู่
ใช่ค่ะ พอเช้าท่านก็กลับไปวัดเชตวันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ทูลถามด้วยความสงสัยว่า ข้าแต่พระองค์เจ้าข้าการที่คนเรารักษาตนเองอยู่นี่ มันถือว่าเป็นการรักษาคนอื่นด้วยหรือเปล่าพระเจ้าข้า
คำถามน่าคิดนะครับ
พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบเลยว่า ถูกแล้วอุบาสก ผู้ที่รักษาตนน่ะ เชื่อว่ารักษาผู้อื่นด้วย และผู้ที่รักษาผู้อื่น ก็เชื่อว่ารักษาตนเหมือนกัน
ครับ คำตรัสนี้สำคัญมากเลยอ่ะมันชี้ให้เห็นว่าสภาวะจิตภายในของเราเนี่ยมันมีผลต่อโลกภายนอกจริงๆนะ พระพุทธองค์ก็เลยทรงยกเรื่องในอดีตชาติของพระองค์เองคืออสังกิยชาดกมาเล่าประกอบให้ฟัง
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
เรื่องในอดีตชาติก็คือพระโพธิสัตว์ตอนนั้น ท่านเกิดเป็นพราหมณ์ แล้วก็ออกบวชเป็นฤาษี
ครับ บำเพ็ญเพียรในป่าหิมพานต์จนได้ฌานสมาบัติ
วันหนึ่งท่านมีความจำเป็นต้องออกจากป่าไปหาพวกของรสเปรี้ยวรสเค็ม ก็เลยได้ร่วมเดินทางไปกับกองเกวียนกองหนึ่ง
คล้ายๆกับเรื่องอุบาสกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ พอตกกลางคืนกองเกวียนหยุดพัก ท่านก็ปลีกตัวไปเดินจงกรมที่โคนต้นไม้ใกล้ๆที่พักเหมือนกัน
แล้วเหตุการณ์นั้นก็ซ้ำรอยเดิมคือมีโจร500คนมาล้อมกองเกวียน
เห็นพระฤาษีกำลังเดินจงกรมอยู่ ก็เข้าใจผิดอีก คิดว่าเป็นคนดูแล ก็เลยรอจังหวะ
แต่พระโพธิสัตว์ในภาวะฤาษี ท่านก็มีจิตที่สงบมั่นคง เดินจงกรมตลอดคืนเหมือนกันเป๊ะเลย
โจรก็เลยไม่มีช่องทางจะเข้าปล้นได้
จนใกล้สว่าง ก่อนที่พวกโจรจะถอยไปเนี่ย หัวหน้าโจรตะโกนบอกพวกพ่อค้าในกองเกวียนด้วยนะ
อ้าวเหรอคะว่าไงคะ
บอกว่า เฮ้ย พวกท่านอะรอดมาได้ก็เพราะดาบสองค์นี้นะ พรุ่งนี้เช้าจงไปสักการะท่านซะด้วยล่ะ
โห พวกพ่อค้าคงงงปนตกใจพอเช้าตื่นมาก็เห็นร่องรอยมีอาวุธโจรตกอยู่เกลื่อนเลย
ครับ ก็เลยพากันไปหาพระโพธิสัตว์ ถามว่าเมื่อคืนท่านเห็นโจรไหม
ท่านก็ตอบตามตรงว่าเห็น
พวกพ่อค้าก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วท่านไม่กลัวเหรอ โจรมากันตั้งเยอะแยะ
คำตอบของพระโพธิสัตว์นี่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ท่านบอกว่าไอ้ความกลัวความระแวงเนี่ย มันมีสำหรับคนที่มีสมบัติ มีของให้ห่วง แต่ท่านเป็นสมณะ เป็นผู้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย จะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่า มันก็ไม่มีอะไรให้ต้องกลัวหรือกังวลใจ
คือท่านไม่มีอะไรจะเสียแล้วว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วท่านก็กล่าวเป็นคาถาออกมา ใจความว่า
เราน่ะไม่ต้องระแวงในบ้านแล้วเราก็ไม่มีภัยในป่าเรามุ่งหน้าก้าวไปสู่ทางอันตรงด้วยเมตตาและกรุณา
คาถานี้สรุปสภาวะจิตของท่านได้ดีมากเลยครับ ไม่ต้องระแวงในบ้าน ไม่มีภัยในป่า ก็เพราะว่าไม่มีวัตถุอะไรให้ห่วงใย แล้วก็มีจิตที่ฝึกมาดีแล้ว เป็นเกราะคุ้มภัยจากภายใน
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ส่วนคำว่ามุ่งหน้าสู่ทางอันตรงเนี่ย อาจจะหมายถึงทางไปสู่พรหมโลก ด้วยกำลังของฌานที่ท่านบำเพ็ญ
คะ
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันมีพื้นฐานมาจากพรหมวิหาร 4 คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา โดยเฉพาะเมตตากับกรุณาในคาถานี้ มันเหมือนเป็นพลังนำทางไปสู่ความปลอดภัย ความสงบสุขนั่นเอง
หลังจากเหตุการณ์นั้นพระโพธิสัตว์ก็กลับไปบำเพ็ญพรหมวิหารสี่ต่อในป่าจนสิ้นอายุไข
ครับ แล้วท่านก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกตามกำลังฌานที่ท่านได้ฝึกฝนไว้นั่นเอง
พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสรุปเชื่อมโยงเรื่องราวในอดีตกับปัจจุบันหรือที่เรียกว่าประชุมชาดกนะคะ
ครับ ท่านบอกว่าเหล่าพ่อค้าในกองเกวียนครั้งนั้น ก็คือพุทธบริษัทในสมัยปัจจุบันนี้นี่เอง
ส่วนพระดาบสโพธิสัตว์ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตชาตินั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ดังนั้น สิ่งที่เราได้จากการสำรวจเรื่องนี้ก็คือ พลังของการฝึกฝนตนเองจริงๆนะคะโดยเฉพาะการเจริญเมตตากรุณาแล้วก็การปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ
ครับ มันไม่เพียงแต่สร้างความสงบความปลอดภัยให้ตัวเองเท่านั้นนะ
แต่มันยังแผ่ขยายออกไปเหมือนเป็นเกราะคุ้มครองคนรอบข้างได้ด้วยอย่างไม่น่าเชื่อเลย
เป็นการยืนยันความคิดที่ว่าการรักษาตนด้วยคุณธรรมเนี่ยกับการรักษาผู้อื่น จริง ๆ แล้วมันคือสิ่งเดียวกัน แยกกันไม่ออกเลยอะ
เหมือนที่เรื่องราวทั้งสองเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ
ครับผม
คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจก็คือว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย การที่เราลองฝึกใจให้ระแวงน้อยลง แล้วก็เพิ่มเมตตากรุณาให้มากขึ้น มันจะส่งผลต่อความรู้สึกปลอดภัย หรือว่าปฏิสัมพันธ์ที่เรามีต่อโลกรอบตัวได้ยังไงบ้างคะ
อืม น่าคิดนะครับ
แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เจอสถานการณ์อันตรายจริง ๆ แบบในชาดกก็ตามเนี่ย การฝึกจิตแบบนี้จะมีผลยังไงได้บ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันนะคะ